ให้เอ็มกินหน่อย
มาทางนี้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 มาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
เอารถ
มันบูบี้ในจมูกอะลูก
ให้เอ็มกินหน่อย
มาทางนี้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 มาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
เอารถ
มันบูบี้ในจมูกอะลูก
พ่อมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วดูปากดูดูอะไรของเธอเนี่ย
แวะแวะแวะ
ตกใจกัน
อ๋ออันนี้สัญญาตอนเรียกดับหนึ่งแวะ
อย่า
อันนี้ดูปากคาง
เอา
เอา
อันนี้คืออยู่ในรถ
เออไหนพูดสิอัญญา
แอป
อัญญา แล้วทำไมปากเป็นอย่างเงี้ยลูกอร่อยไหม
อืมอยาก
เจี๊ยบกินอะไรอยู่คะ
ถืออะไรลูก
เราโบเอา
ว้าแล้วนี่ถืออะไรอยู่
โบ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแล้วนี่ถืออะไร
โบ
ว้าหยิบมาสิไหนว้าวไหมว้าวไหม
ว่า อะไรครับ
นี่อะไร อันนี้อะไร
เหมือนเทพีอะไรทั้งอย่าง
มันคืออะไร
เก้าเอามาป่า
น่ารักไหม
อ่าสิเมื่อกี้อะลูกหนูทำว้า
อัญญาว้าวสิ
แอปเปิ้ล
เออ ใจ อัญญาดูนี่นะฮะ
แม่เอา
โอ้ความสุขของกะทิ
เอารถพ่อไป
เอาให้เขาดู อัญญาดูนี่สิอัญญา อัญญามาดูนี่ เดี๋ยวดูเขาตก
เอา
อัญญามีอีกนะ อัญญา
อย่าลืมลูก
ว้าสิเมื่อกี้อะลูกหนูทำว้า
อัญญาว้าวสิ
เอ็ม
A man สไปเดอร์แมน a man
เก้า
สี่
โอ้
อัญญา
โอ้
ก็แม่
เอาเอา
เข้าไหม
แล้วก็
เข้าไหมคะกัด
อัญญา
อ๋อป้านุชพี่ทีเขาจะกินเฟรนช์ฟรายเธอเอาเฟรนช์
แม่
a man
ฟรายไปต้องฟรีให้หน่อย
กัดเข้าไหม ไม่เข้า กัดใหม่ไหม
เดี๋ยวปอกให้นางกินด้วยนะพูดสิสาวสาวๆ
โอ้
สัญญาดออยู่ไหนสาวสาวๆเฮ้ย
อัญญา
พี่ชอบกินแอปเปิลเหรอ
ใช่
แอปเปิ้ล
อ่ะมามีเปิด
ไหนไหนไหน
มันไม่ตกใจ
ยอดอยู่ไหนนะ
ใช่มา
เปิดเปิดเปิด
ขอบคุณค่ามามียัง เอาไหม
เออเอา
เอาโอ้โห ลูกสาวฉันชอบขอบคุณค่ะเดี๋ยวทำทำทำหนึ่งให้มามีดูซิ <gasps> ทำก่อน
โอ้
สัญญาดอสอยู่ไหนลูก
เห็นเห็นเขาทำท่าทำเสียงแล้วทำท่าตกใจกัน
O
พี่หนูลูก ของพี่ของพี่พี
มันบูบี้ในจมูกอะลูก
อะไรลูก อันนี้มันของพี่หนู
อร่อยไหม
อ่าไหนนะอ่ะไหนกันใหม่ไหมว้าวไหมว้าวไหมไหนว้าวให้พ่อดูสักทีไหม
No.
ไหนโยกหน่อยสิเข้าไหม
No go.
เข้าไหมคะ กัดเข้าไหม ไม่เข้า
เดี๋ยวผมบอกให้น้องพีของจริงเดี๋ยวบอกให้นางกินเลย
ขึ้น เอ้ยพี่ชอบกินแอปเปิ้ลเหรอ
ใช่
อ่ะมามีเปิดให้มา
เปิดเปิดโอ้แข็งไหมโอ้โหฟันก็ยังไม่ค่อยจะแข็งเลย
ขอบคุณค่ามามียัง ขอบคุณค่าเดี๋ยวทำทำ
กินก้านเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh.
ทำอย่างนี้ให้มามีดูซิทำก่อนทำท่า
Apple.
ว้าว
Apple.
แล้วก็ใส่อันนึงแล้วก็ผสมฉันใส่อันนึง
ถ้าเขาตก
ไหนพูดว้าวสิ
Oh.
Care Bear ลูก Care Bear สนใจ Care Bear หน่อย
ใส่แว่นก็กลับหัวกลับหาง
เราอะทำไมมันน่ารักตกใจทุกอันเลยนะ เมื่อกี้ให้ดูทีละชิ้นตกใจทุกชิ้นเลย
จะกินก้าน
Oh.
เอ้า
มัมมัมไหม ขอบคุณค่าก่อน
อ๋อมันมี
เดี๋ยวนั่นแหละ
อร่อยไหมครับ
You. No.
เนี่ยฮะอ้วน
นี่ขนม
No.
เขาบอกเรามาให้ฉันเก็บให้น้องพี
Three.
อะไรนะ
เอาจาก
A B.
ของพี่ที
ไม่แอนใส่แว่นให้หลานหนูแบบนี้เหรอ
นี่ อยู่ในพ็อปน้องพี
ไม่มีตุ๊กตาอะไรมาให้เขาบ้างเหรอ
พร็อพแบบบอกเก็บให้น้องพี่
พอพี่บนเวทีนางไปหยิบมาแล้วเดินมาบอกป้าเอ็มเก็บให้น้องพี
เหรอ
มีตุ๊กตามันไม่เอานี่ไง
มีคลิปนี่ไง
ให้เอ็มกินหน่อย
มาทางนี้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  มาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
มันบูบี้ในจมูกอะลูก
ให้เอ็มกินหน่อย
มาทางนี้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  มาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
มันบูบี้ในจมูกอะลูก
แล้วมาแล้วมาแล้วแล้วดูปากดูดูอะไรของเธอเนี่ย
ตกใจกัน
ฮะ
อย่า
อัญญาดูปากคาง
เอา
อันนี้คืออยู่ในรถ
เปิ้ลไหนพูดสิอัญญา
แอป
อัญญา แล้วทำไมปากเป็นอย่างนี้ล่ะลูกอร่อยไหม
อืม
กินอะไรอยู่คะ
ถืออะไรลูก
เราเปเอา
ว้าแล้วนี่ถืออะไรอยู่
เป
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแล้วนี่ถืออะไร
เป
ว้า
หยิบมาสิไหนว้าวไหมว้าวไหม
อะไรครับ
นี่อะไร อันนี้อะไร
เหมือนเทพีอะไรสักอย่าง
มันคืออะไร
เก้าเอามาปาก
น่ารักไหม
อ่าสิเมื่อกี้อะลูกหนูทำว้า
อัญญาว้าวสิ
แอปเปิ้ล
เออ อัญญาดูนี่นะฮะ
แม่เอา
โอ้ความสุขของกะทิ
เอารถพ่อไป
เอาให้เขาดู อัญญาดูนี่สิอัญญา อัญญามาดูนี่ เดี๋ยวดูเขาตก
เอา
อัญญามีอีกนะ อัญญา
อย่าลืมลูก
ว้าสิเมื่อกี้อะลูกหนูทำว้า
อัญญาว้าวสิ
อแมน สไปเดอร์แมนอแมน
เก้า
อัญญา
โว้ โว้เอาเอา
เข้าไหม
แล้วก็
เข้าไหมคะกัด
อัญญา
พี่ทีก็จะกินเฟรนช์ฟรายเธอเอาเฟรนช์
แม่
อแมน
ฟรายไปจากต้องฟรีให้หน่อย
กัดเข้าไหม ไม่เข้า กัดใหม่ไหม
เดี๋ยวปอกให้นางกินเลย
ไอ้ไอ้
สาวสาวๆ
โว้
สัญญาดออยู่ไหนสาวสาวๆเฮ้ย
อัญญา
เก๊เก๊
พี่ชอบกินแอปเปิลเหรอ
เออ
เปอ
อ่ะมามีเปิดให้
ไหนไหนไหน
มันไม่สนใจ
ยอดอยู่ไหนนะ
ใช่มา
เปิดเปิดเปิด
ขอบคุณค่ามามียัง เอาไหม
เออเอา
เอาโอ้โห ลูกสาวฉันชอบขอบคุณค่ะไหนทำทำทำหนึ่งให้มามีดูซิทำก่อน
ว้าว
สัญญาดออยู่ไหนลูก
เห็นเห็นเขาทำทำเสียงมาทำท่าตกใจกัน
ฮะ
พี่หนูลูก ของพี่ของพี่พี
มันบูบี้ในจมูกอะลูก โอเค
อะไรลูก อันนี้มันของพี่หนู
อร่อยไหม
อืมอยาก
อ่าเดี๋ยวนะอ่ะไหนกันใหม่ไหมว้าวไหมว้าวไหมไหนว้าวให้พ่อดูสักทีไหม
No.
ไหนโยกหน่อยสิ
Da.
เข้าไหม
No go.
เข้าไหมคะ กัดเข้าไหม ไม่เข้า
เดี๋ยวผมปอกให้น้องพีของจริง เดี๋ยวปอกให้นางกิน
I get
ขึ้น
No go.
เอ้ยเขากินพี่ชอบกินแอปเปิ้ลเหรอ
ใช่
Apple.
อ่ะมามีเปิดให้มา
เปิดเปิดโอ้แข็งไหมโอ้ฟันก็ยังไม่ค่อยจะแข็งเลย
ขอบคุณค่ามามียัง ขอบคุณค่ะเดี๋ยวทำทำ
กินก้านเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh.
ทำอย่างนี้ให้มามีดูซิทำก่อน